อยู่กับชุดเครื่องเสียงยอดฮิตนะคะ ชุดนี้นะคะอีกแล้ว
จะใครกี่รอบเอาซิวันนี้
ยังไงดีล่ะฮะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องชบาแก้วและชุดเครื่องเสียงยอดฮิตที่สุดในตอนนี้นะคะ มาในงบราคาเบาๆ ชุด1คูณ1มาในราคา 14,900 บาท ส่งฟรีค่ะ ชุดนี้นะคะมาดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างครับพูดนะคะอีกแล้ว ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบส TURBO 18 นิ้วโครงปั๊ม แล้วก็จะได้เป็นกลาง AB 12 นิ้ว ดอกลำโพงก็จะเป็น 12 นิ้ว OBOM โครงปั๊มนะคะ เสียงแหลมก็จะเป็น OBOM ทอร์นาโดนะคะตัวนี้ ส่วนวัสดุทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้อัดแทนตาภูเขาทอง ตัวข้างล่างนะคะก็จะเป็นไม้อัด 20 มิล ส่วนตัวข้างบนก็จะเป็นไม้อัด 15 มิล เรามาดูส่วนตะแกรงนะคะ ตะแกรงตัวเบสตัวนี้เป็นตะแกรงฉีกสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากอัปเกรดเป็นตะแกรงปั๊มแบบนี้นะคะ เพิ่มเงินอีก 500 บาทนะคะ ก็จะได้ตะแกรงปั๊มแบบนี้แบบสวยๆเลยค่ะ เรามาดูส่วนของเครื่องปรุงเสียงนะคะ ก็จะได้ตัวนี้ก็จะได้เป็น Power Mix ไป 1 ตัว ฟังก์ชันครบเสียบช่องไมค์ได้ถึง 4 ช่อง ตัวนี้ก็ยังได้เป็น EQ ทั้ง 2 ฝั่งนะคะ ซ้ายกับขวาสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ยังมีช่องเสียบ USB นะคะ อยากเปิดฟังเพลงหรืออะไรก็สามารถเสียบได้ค่ะ และยังมีฟังก์ชันเป็น Bluetooth นะคะ Bluetooth ก็สามารถเปิดเพลงว่าจะอยู่นอกบ้านหรือในบ้านอยู่ที่ไหนก็สามารถเปิดเพลงได้ค่ะ ความสามารถพิเศษของ mix ตัวนี้นะคะ ยังมีเอฟเฟกไปอีก 16 preset นะคะ เลื่อนปรับได้ตามใจชอบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้องคาราโอเกะก็ทำให้เสียงดีขึ้นมาค่ะสำหรับเอฟเฟกตัวนี้ พร้อมฟังเสียงกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย
เอาหันนี้เอาอย่างเอาบอกลูกไปดอกคือมาสวยแทละนางมางามแทละน้องแทละน้องละมีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆแล้วสูงยาวอาดลาดบาดโทษปาดมาเป็นตาอ่อนซอนสมเห็นแต่ยังลาอ่อนแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนหล่อสำอายเอาใดบ่ละนางเอามาน้องมา
ผ่านไปสำหรับการทดสอบเสียงของชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะก็จะให้เบสไปแบบหนักแน่นนะคะ เพราะว่าได้เบส TURBO ไปถึง 18 นิ้วค่ะ ส่วนเสียงกลางนะคะก็จะให้ความคมชัดใสๆเพราะว่าให้ดอกลำโพงไปขนาดใหญ่นะคะครบเล็กคุ้มขนาดนี้ก็ยังแถมไมค์สายไปอีก 1 ตัวนะคะ ตัวนี้เลย และทั้งหมดนี้นะคะ มาในราคาเพียง 14,900 บาท ส่งฟรีค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจชุดเครื่องเสียงชุดนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรืออีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อ Shopee และ Lazada สำหรับวันนี้น้องชบาแก้วและชุดเครื่องเสียงชุด 1x1 ขาเข้าโพงก่อน สำหรับคำคมวันนี้นะคะ พร้อมจะหยุดเสมอเมื่อเราเห็นไฟแดง Thank you งงงง